ในช่วงเดือนมิถุนาเนี่ยผมคิดว่าถ้าเราไม่นับเรื่องของยอดตัวเลขคนไทยที่ติดเชื้อโควิด ยังคงไม่ลดลงแต่อย่างใดเลยนะฮะ ก็ไม่น่าจะมีเรื่องใดที่น่าจะร้อนแรงฮอตฮิตเท่ากับเรื่องที่ คณะรัฐมนตรีเนี่ยประกาศเลื่อนบังคับใช้กฎหมาย PDPA หรือว่ากฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยออกไปก่อน เป็นระยะเวลาหนึ่งไอ้ที่เลื่อนเนี่ยไม่ได้เลื่อนทั้งหมดนะฮะคือเลื่อนบังคับใช้ในบางมาตราโดยเฉพาะบทบังคับกับองค์กรที่เป็นผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลกับผู้ประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ย ถ้านับระยะเวลาที่เลื่อนออกไป นับดูเรียงกันเลยนะครับก็จะได้1ปีกับอีก23วันนะครับซึ่งว่ากันจริงๆแล้วก็เป็นเรื่องที่พอช่วยผ่อนคลายสถานการณ์ตึงเครียดภายในองค์กรลงไปได้ที่ว่าตึงเครียดเนี่ยก็เป็นเพราะว่าหลายๆองค์กรก็เร่งที่จะหาวัคซีนทางเลือกนะครับหรือตัวเลือกอะไรต่างๆมาเพื่อที่จะ ฉีดให้กับพนักงานในองค์กรก็จะวุ่นๆอยู่พอสมควรนะครับประกอบกับหลายๆองค์กรเองเนี่ยก็ วุ่นวายไปอยู่พอสมควรกับการที่จะต้องไปตรวจประเมินระบบมาตรฐานคุณภาพโดยเฉพาะพวก ISO ต่างๆซึ่งก็มักจะมี period ในการตรวจอยู่ช่วงเวลานี้แหละนะครับ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็แล้วแต่ถ้ามองในทางหนึ่งนะมันก็ช่วยให้เราเองเนี่ยองค์กรเองได้มีเวลาในการเตรียมงานเตรียมใจกับการ implement PDPA ในองค์กรของเราออกไปสักระยะเวลาหนึ่งนะครับ และในอีกทางหนึ่งผมว่าเราเองก็ต้องยอมรับผลของการเลื่อนบังคับใช้กฎหมายเช่นที่ว่าไปเนี่ย มันเท่ากับว่าสิทธิของบุคคลในฐานะที่เป็นเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลหรือว่า Data Subject เนี่ย ก็อาจจะได้รับความเสี่ยงกับการละเมิดทอดยาวออกไปอีกตามกรอบเวลาที่ว่าเนี่ยซึ่งมันก็เป็นคนละด้านของเหรียญซึ่งเราต้องมองให้รอบนะครับ แต่การเลื่อนไปเนี่ยก็ไม่ได้หมายถึงไม่ได้ให้ทำนะฮะ ซึ่งดีซะอีกว่าในระหว่างเนี่ยเราจะได้เตรียมคนเตรียมงานเตรียมเงินไว้กับการ implement PDPA ในองค์กรของเราเมื่อมีระยะเวลามากขึ้น มันก็มีโอกาสเนาะที่เราจะไปดึงเอาพนักงานในหน่วยงานต่างๆมาช่วยกันทำ ลดภาระค่าใช้จ่ายในการจ้างที่ปรึกษาออกไปอีกนะครับ คือ แทนที่เราจะจ้างที่ปรึกษาเราอาจจะจ้างวิทยากรเข้ามาทำการฝึกอบรมแล้วลองทำดูภายในองค์กรของเราก่อนนะครับหรืออาจจะจ้างในโหมดที่เป็นวิทยากรกึ่งการให้คำปรึกษาก็ได้นะครับจากเดิมที่อาจจะต้องจ่ายหนักเพราะจ้างที่ปรึกษามาทำเลยทีเดียวนะครับก็อาจจะลดลงไปได้ช่วยธำรงรักษาสภาพคล่องภายในองค์กรของเราไปได้ในภาวะที่เราเองเนี่ยต่างก็ต้องกระเบียดกระเสียนในการใช้งบประมาณกันนั่นเองนะฮะ ใน เรื่องที่ เกี่ยวกับการสรรหาและคัดเลือกบุคลากรเนี่ย ผมเองก็อยากจะหยิบเอาเรื่องกฎหมาย PDPA ที่เกี่ยวข้องนะครับมาคุยให้ฟังซึ่งบอกไว้ก่อนว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยสิ่งที่องค์กรจะต้องทำเองเลยก็คือเรื่องของการปรับเปลี่ยนนะครับหรือการ ปรับขั้นตอนวิธีการปฏิบัติงานอะไรต่างๆนะครับที่เกี่ยวข้องกับการสรรหาและคัดเลือกบุคลากรเนี่ยให้สอดคล้องต้องกันกับกฎหมายฉบับที่ว่าไป ซึ่งถ้าหากจะต้องลงรายละเอียดกันลึกๆเนี่ยผมคิดว่าก็มีเรื่องที่เราจะต้องมาคุยกันอยู่อีกหลายตอนนะครับ ก็ อันนี้ก็จะถือว่าเป็นตอนที่ 1 ของเรื่อง PDPA กับงาน Recruitment นะครับ ทำไมเราต้อง คุยกันเรื่องของ PDPA ในงาน Recruitment มันอาจจะไม่ใช่เรื่องใหม่ของหลาย ๆ องค์กรนะครับ แต่ก็ต้องบอกว่าสำหรับหลายองค์กรที่ยังไม่ได้ทำเนี่ย มันก็เป็นเรื่องที่ยากและเป็นเรื่องที่มีรายละเอียดเยอะมากเลยนะครับ และหลาย ๆ องค์กรที่ implement PDPA มาแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะพบว่ามันมีหลายอย่างที่ต้องทำจริง ๆ และกระบวนการสุดท้ายที่มันจะต้องไปจบเลยเนี่ย มันก็คงจะไปจบกันที่การปรับปรุง การปรับเปลี่ยนขั้นตอนวิธีการปฏิบัติงาน เพื่อให้สอดคล้องกับกฎหมาย ปรับแบบฟอร์ม ปรับกระบวนการอะไรต่างๆนะครับ ให้มันไม่ขัดหรือแย้งกับกฎหมายซึ่งจะมีปัญหานะครับ ก่อนอื่นเลยที่จะไปในเรื่องต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับ PDPA กับงาน Recruit เนี่ย ผมอยากจะชวนทุกท่าน ทำความเข้าใจทบทวนกันสักนิดหนึ่งนะครับว่า งาน Recruit ของเราเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับการเก็บรวบรวมข้อมูลส่วนบุคคลของผู้สมัครงานเยอะมากเลยนะครับ และก็มีทั้งข้อมูลที่เราได้รับจากผู้สมัครงานโดยตรง และก็มีทั้งข้อมูลที่เราได้รับ จากองค์กรหรือบุคคลอื่น ที่ไม่ได้รับมาจากเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลโดยตรงครับ ไอ้ตัวความเยอะของข้อมูลส่วนบุคคลอย่างที่ว่าเนี่ยลองมาดูนะฮะว่ามันมีอะไรบ้าง ข้อมูลส่วนบุคคลที่เป็นข้อมูลส่วนตัว ก็มีพวกชื่อ นามสกุล วันเดือนปีเกิด เพศ อายุ ส่วนสูง น้ำหนัก หมายเลขบัตรประชาชน รูปถ่าย ลายมือชื่อ สัญชาติเชื้อชาติศาสนา สถานภาพการสมรส สถานภาพทางทหาร พวกนี้ก็เป็นข้อมูลส่วนบุคคลทั้งนั้น แล้วก็มีทั้งข้อมูลส่วนบุคคลที่เป็นข้อมูลทั่วไป แล้วก็มีทั้งข้อมูลอ่อนไหวด้วย เช่น ข้อมูลสุขภาพอย่างเงี้ย ข้อมูลศาสนาที่นับถือ ข้อมูลเชื้อชาติอย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็นเรื่องของ sensitive data ซึ่งก็ต้องมีวิธีการบริหารจัดการอีกครั้งหนึ่ง บางทีก็จะมีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับข้อมูลชีวภาพ เช่น พวกภาพจำลองใบหน้าอะไรต่างๆ ที่เราจะต้องเกี่ยวข้องด้วย เวลาที่ผู้สมัครงานเขาเข้ามาสมัครงานกับเราแล้วเราต้องมีการสแกนเก็บข้อมูลใบหน้าอะไรต่างๆของเขาไว้เนี่ยนะครับ มีข้อมูลการติดต่อด้วย เช่น พวกที่อยู่อาศัยหมายเลขโทรศัพท์ หมายเลข โทรสาร อีเมล ID สำหรับผู้ใช้ Line Application ข้อมูลของผู้ที่จะต้องติดต่อไปในกรณีฉุกเฉิน หรือข้อมูลของ reference person บุคคลอ้างอิงอย่างเงี้ยก็เป็นข้อมูลส่วนบุคคลที่เกี่ยวข้องกับการสมัครงานของผู้สมัครงานที่เราจะต้องเอามาใช้ มีข้อมูลอะไรครับ มีข้อมูลเกี่ยวกับการศึกษา มีข้อมูลเกี่ยวกับการฝึกอบรม เช่น ประวัติการศึกษา ประวัติการฝึกอบรม หนังสือรับรองคุณวุฒิ ใบแสดงผลการศึกษา ความสามารถทางภาษา ความสามารถทางคอมพิวเตอร์ ข้อมูลการฝึกอบรม หรือข้อมูลการทดสอบอะไรต่างๆ ไม่ว่าจะ ในฐานะที่เป็นคนทำงานในองค์กรหรือในช่วงที่อยู่ในระหว่างการศึกษา ก็เป็นข้อมูลส่วนบุคคลทั้งนั้นนะครับ ข้อมูลประวัติส่วนตัว ประวัติครอบครัว ประวัติการทำงาน ประวัติอาชญากรรม ตำแหน่งที่สมัคร ข้อมูลเงินเดือนที่คาดหวัง ข้อมูลการสัมภาษณ์งาน หลักฐานอ้างอิงทั้งหลายเนี่ย ก็เป็นข้อมูลส่วนบุคคลทั้งนั้นนะครับ ใบสำคัญการเกณฑ์ทหาร สำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาการเปลี่ยนชื่อบัตรประชาชน สำเนาสมุดบัญชีธนาคาร สำเนาทะเบียนสมรส สำเนาสูติบัตรของลูกๆนะครับ หรือแม้แต่ของตัวเองที่เป็นสูติบัตรที่แนบไป ประกอบเนี่ย ใบรับรองแพทย์ที่ใช้ประกอบการสมัครงาน ผลการตรวจสุขภาพก่อนเข้าทำงานนะครับ แบบขึ้นทะเบียนผู้ประกันตนหนังสือยินยอมให้ตรวจสอบประวัติ รายงานการตรวจสอบประวัติสัญญาจ้างงานหนังสือค้ำประกันอะไรต่างๆเนี่ย เลขที่บัญชีธนาคาร ข้อมูลประกันสังคม ข้อมูลส่วนตัวที่ปรากฏในใบรับรองแพทย์เนี่ยข้อมูลส่วนบุคคลทั้งนั้นเลยฮะ ที่งานสรรหา และคัดเลือกจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องเห็นไหมครับว่ามันเยอะ คือมันเยอะมากเลยข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยนะครับ อย่างไรก็ตามไม่ว่าข้อมูลส่วนบุคคลของผู้สมัครงานเนี่ยจะมากเพียงใดนะมันก็จัด ออกได้2กลุ่ม แบ่งออกได้2แบบ ก็คือข้อมูลทั่วไป กับข้อมูลอ่อนไหว นะครับ ท่านอาจจะคุ้นๆกับคำว่าข้อมูลส่วนบุคคลแบบพิเศษนะครับไอ้ข้อมูลอ่อนไหวเนี่ยตามกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลมันมีอยู่12อย่าง ตามที่กำหนดไว้นั่นแหละ แต่ก็บอกสั้นๆไว้ตรงนี้ก่อนนะฮะว่าหากข้อมูลส่วนบุคคลใดก็แล้วแต่มันไม่ใช่ข้อมูลอ่อนไหวตามที่กฎหมายกำหนดไว้ มันก็เป็นข้อมูลทั่วไปนะครับขอให้มันเป็นข้อมูลส่วนบุคคลนะครับถ้าไม่เป็นข้อมูลส่วนบุคคลอ่อนไหวมันก็เป็นข้อมูลส่วนบุคคลแบบทั่วไปก็เท่านั้นเองนะฮะ เมื่อทำการเก็บรวบรวมข้อมูลส่วนบุคคลมาจากผู้สมัครงาน อย่างที่บอกไปแล้วว่า เราอาจจะได้รับข้อมูลจากตัวผู้สมัครงานเอง เราก็ต้องจัดการตามกฎหมาย PDPA อย่างหนึ่ง แต่ถ้าเราได้รับจากแหล่งอื่น เช่นได้รับจาก Recruitment Agency ที่รับจ้างหาคนให้กับองค์กรอื่นๆนะครับ แล้วก็จ่ายค่าตอบแทนจากค่าจ้างกันอะไรแบบนั้นไปนะครับ เราก็จะใช้แนวทางในการจัดการที่อาจจะแตกต่างออกไปนะครับ และก็ต้องว่ากันตามที่กฎหมายกำหนดไว้นั่นแหละนะครับ เดี๋ยวเราจะไปได้ทบทวนกันในตอนถัดๆไปนะครับ ขอเริ่มต้นแบบนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวมีตอนถัดๆไปซึ่งอยากให้ท่านติดตามนะครับ เพราะเรื่องของ PDPA for Recruitment เนี่ยจะเป็นอะไรที่คุยกันเยอะมาก และจำได้เลยว่าตอนมีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับที่ผมจัด หลักสูตรฝึกอบรมอันนึงในราคาพิเศษเลยที่เป็น PDPA for Recruitment อย่างเงี้ยนะครับ ก็จะมีคนเข้าเยอะมากนะครับ เพราะว่ามันเป็นประการด่านแรกของการที่เราเองจะต้องเกี่ยวข้องกับข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ ก่อนที่เขาจะมาเป็นพนักงานของเราเนี่ย มันจะต้องเข้าสู่กระบวนการสรรหาคัดเลือกกันโดยปกตินั่นแหละนะครับ ก็อย่าลืมติดตามใน EP ต่อไปซึ่งจะทยอยทำออกมาเรื่อยๆนะครับ และในช่องทางหนึ่งที่จะสามารถดูได้นะครับ อ่านเป็นบทความได้ก็ทางวารสาร HR Society ของธรรมนิตินะครับ ซึ่งน่าจะเริ่มตีพิมพ์ตั้งแต่ฉบับเดือนกรกฎาคมหรือเดือนสิงหาคมเป็นต้นไปนั่นเองนะครับ ฝากให้ติดตามด้วยครับ ขอบคุณทุกท่าน และอย่าลืมดูเรื่องอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับ PDPA ของเราจนถึงตอนนี้นะครับ ก็มีมากกว่า 80 ตอนละนะครับ สามารถที่จะเอาไปเรียนรู้ในองค์กรของเราได้ เอาไปแชร์ เอาไปถ่ายทอดให้กับคนอื่น ก็จะช่วยกันสร้างสังคมของการเรียนรู้ขึ้นมาครับ